สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาร์เซนอลขึ้นมาอยู่ในจุดที่ควรอยู่แล้วนะครับ จุดที่จะเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูล เมื่อคืนนี้ทีมปืนใหญ่บุกชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีอีตันวาเนรี่ไม่ได้ยิงนะครับ แต่ขโมยซีน มีส่วนทำให้ทีมได้ สอง ประตู ครึ่งฤดูกาลหลังในอาร์เซนอลน่าจะบี้กับหงส์สนุกแน่นอน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลมีเรื่องให้เราพูดถึงทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้สื่ออังกฤษ เปิดเผยค่าตัวที่เรอัลมาดริดจะจ่ายซื้อเทรนต์ในเดือนนี้ รู้แล้วจะอึ้งนะครับบอกได้เลยนะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ส่วนแมนยูเริ่มหาตัวใหม่มาเสริม อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ รูเบนอโมริมเนี่ยอยากได้วิกเตอร์โยเคเรสมาช่วยยิงด่วน ไม่รอไปซัมเมอร์แล้วนะครับ รอไม่ไหวนะ ขณะที่ทีมชาติไทยนะครับ วันนี้จะบุกเยือนเวียดนามนะครับ ชิงอาเซียนคัพนัดแรก เราต้องระวังตัวโอนสัญชาติราฟาเอลซันหรือเหวียนซวนเซินให้ดีนะครับ ตัวนี้ซัดไปแล้ว ห้า ลูกนะครับ เป็นดาวยิงสูงสุดอยู่ด้วยนะ โอเคนะครับพรีเมียร์ลีกคู่แรกของปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ก็คือเกมลอนดอนดาร์บี้ ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดเจอกับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ อาร์เซนอลในทีมมีตัวป่วยเพียบเลยนะครับ ไคฮาแวร์ทซ์ไม่สบายนะครับ ลงไม่ได้นะ เกมนี้กุนซือมิเคลอาร์เตต้าส่งดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี อีตันวานเนรี่ลงตัวจริงเป็นนัดแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับ เล่นตัวรุกฝั่งขวาตำแหน่งของบูคาโยซาก้านะ วานเนรี่เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ ประเดิมลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดแรกตอนอายุ สิบห้า นะ ก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเป็นตัวสำรองนะครับ เมื่อคืนนี้ลงตัวจริงนัดแรกในพรีเมียร์ลีกเลยนะแล้วเล่นดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมปืนใหญ่เนี่ยครองบอล แต่โดนก่อนนะครับ นาทีที่ สิบสาม เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านขึ้นนำก่อนนะ ลูกนี้มาร์ตินเอเดการ์ด กลางปืนใหญ่จ่ายบอลเสียนะครับ แล้วเพรสไม่อยู่ โดนโต้เร็วนะ มิเคลดัมสการ์ดจ่ายให้แบรนด์เอมเบอร์โมนะครับ ลากเข้าไปยิงหักข้อนะครับ ยิงหักข้อเสียบเสาแรกแบบหมดจดเลยนะครับ ยิงสวยมากเลยนะ เบรนท์ฟอร์ดนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นประตูที่ สิบเอ็ด ของเอมเบอร์โมในฤดูกาลนี้ นาที ยี่สิบแปด เกือบได้ลูกสองด้วยนะครับ ผึ้งพิฆาตเนี่ย <laughs> ดุจริงนะครับนะลูกนี้คีนลุยส์พอตเตอร์แบ็กซ้ายลุยขึ้นมาซัดเต็มๆเลย ดาวิดรายาประตูปืนรับไม่อยู่นะครับนะ ปัดได้แต่บอลมันปลิ้นมือนะครับท่านผู้ชมครับกำลังจะเข้านะ <laughs> จะเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่รายามันยังไวนะครับ ตามไปล้วงออกมาได้ทันนะ แต่นาทีต่อมาครับท่านผู้ชมครับอาร์เซนอลตีเสมอนะ จากการไล่เพรสในแดนหน้านะครับ โทมัสปาเตยิงไกล มาร์คเฟลเกนประตูเบรนท์ฟอร์ดปัดออกมานะครับ แล้วก็โดนกาเบรียลเชซุส พุ่งมงสวนเข้าไป ครึ่งแรกเสมออยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ครึ่งหลังปืนใหญ่ลงมาลุยเลยนะครับ นาที ห้าสิบ แซงนำ สองหนึ่ง จากมิเคลเมริโนนะ ลูกนี้อีตันวานเนรี่ในเตะมุมนะครับ แล้วมาร์คเฟลเกนตบออกมา หลังเบรนท์ฟอร์ดสกัดไม่ขาดนะครับ โดนเมริโนซัดเผาขนเต็มๆเลย สองหนึ่ง กับอาร์เซนอล ปืนใหญ่ ฉวยโอกาสซ้ำต่อครับเป็นจอมซ้ำนะครับ <laughs> นาทีห้าสิบสามนะครับได้ประตูที่สามเลยนะเท่ากับ ห่างกันสามนาทีเนี่ยอาร์เซนอลยิงสองลูกนะ ลูกสามนี่กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ทำได้นะครับ ลูกนี้เนี่ยวาเนรี่นะครับเด็กสิบเจ็ดนี่โยนจากขวา หลังเบรนท์ฟอร์ดมงสกัดออกมานะครับโดนมาร์ติเนลลี่สวนปังเดียวหายเลย สามหนึ่ง ทันทีครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอเคมีลูกทุ่มไกลน่ากลัวนะครับแต่อาร์เซนอลแน่นอนกว่าเยอะนะครับ อาร์เซนอลบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง ครับเริ่มต้นปีใหม่อย่างสวยงามนะครับนะ อันดับแซงขึ้นที่สอง ตามจากฝูงลิเวอร์พูลหกคะแนน อาร์เซนอลแข่งมากกว่าหนึ่งนัดแต่หงต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่าปืนใหญ่ประสบการณ์สูงอยู่นะครับท่านผู้ชมครับโอเคดูกันต่อไปนะ หลังเกมกุซือมิเคลอาร์เตต้าครับชมอีตันวาเนรี่บอกนิ่งเกินเด็กอายุสิบเจ็ด อีตันทุ่มเทมากนะ เกมมีความพอดีนะครับเล่นละเอียด แต่ก็กล้าเสี่ยงในบางจังหวะนะอาร์เตต้าประทับใจนะครับ กุนซือปืนใหญ่ยังพอใจผลงานของทีมหลังจากผ่านครึ่งฤดูกาลแรก เขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเจอปัญหาหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องตัวเจ็บนะเจ็บกันเยอะนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้ในระดับสูงสุด มีความสม่ำเสมอพอสมควร อาร์เซนอลน่าจะเล่นดีกว่านี้อีกนิดนึงแต่รวมๆแล้ว เขาเชื่อว่าทีมมาถูกทางแล้วนะครับ ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลห้านัดต่อไปในลีกเนี่ย ต้องบุกเยือนไบรตันนะครับเจอสเปอร์สเจอแอสตันวิลล่าเยือนวูฟและเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็ท้าทายอยู่นะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลกับเรอัลมาดริด ยังมีต่อเนื่องนะครับ <laughs> อย่างที่เล่าไปเมื่อวันก่อนก็คือเรอัลมาดริดติดต่อลิเวอร์พูลนะครับ ขอซื้อตัวเทรนต์เป็นครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แต่เป็นแค่การทาบทามนะครับระหว่างสโมสรกับสโมสร ยังไม่ได้คุยเรื่องเงินนะครับซึ่งลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธไปว่าไม่ขายนะครับอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นะ สื่อเปิดเผยว่าตัวเลขที่เรอัลมาดริดพร้อมจ่าย พร้อมจ่ายเป็นค่าตัวเทรนต์ อยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านปอนด์นะครับ นะจะให้แค่ยี่สิบล้านปอนด์ อาร์สสื่อสเปนเนี่ยบอกว่า จริงๆจะให้แค่สิบสองล้านปอนด์เองนะครับ เฮ้ย <laughs> ค่าตัวเทรนต์ ไม่เกินยี่สิบล้านปอนด์เนี่ยฮะ มันใช่เหรอ <laughs> มันใช่เหรอเรอัลมาดริดกดราคานะครับกดราคาเพราะรู้ว่าเทรนต์จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลเนี่ยนะครับ แล้วรู้ว่าใจเทรนต์เนี่ยมันเอียงมาทางชุดขาวใช่ไหมล่ะนะ ถ้าลิเวอร์พูลไม่ขายไปในเดือนนี้นะครับนะแล้วต่อสัญญาไม่ได้จบฤดูกาลก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ เสียฟรีๆนะเทรนต์เป็น free agent นะครับนะ อันนี้ก็เข้าใจแหละนะครับอย่างเวลาไปซื้อของบางคนนี่คือต่อแบบจมมิดเลยนะครับท่านผู้ชมครับต่อแบบติดปาเก้เลยนะ <laughs> เออ <laughs> แต่ว่าท่านผู้ชมครับเทรนต์มันเป็นคนไง มันไม่ใช่ของนะครับ แล้วลิเวอร์พูลเองก็เป็นทีมระดับโลกศักดิ์ศรีก็ไม่ได้ต่างจากเรอัลมาดริดนะ เพราะฉะนั้นควรจะให้เกียรติกันบ้างใช่ไหมผมไม่ได้ว่าอะไรนะเพียงแต่ว่าเฮ้ย จ่ายค่าตัวเทรนต์แค่ยี่สิบล้านปอนด์นี่มันน่าเกลียดไง อ่ะอย่างน้อยๆเนี่ยนะ สัก สี่สิบล้านปอนด์หรือสามสิบห้าล้านก็ยังดีถูกไหมนะก็ยังดีนะครับท่านผู้ชมครับแต่ระดับเทรนต์โอ้โห จ่ายยี่สิบล้านปอนด์นี่มันเฮ้ย คือถ้าต่อสัญญาไม่ได้ก็ปล่อยมันไปฟรีเหอะนะ <laughs> ว่ามา เออมันยังมีศักดิ์ศรีสักกว่านะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ค่าตัวเทรนต์เนี่ยตามความเป็นจริงก็ประมาณแปดสิบล้านปอนด์ นะ เรอัลมาดริดคือแบบเคี่ยวสุดๆไปเลยนะครับ <laughs> พูดถึงลิเวอร์พูลนะครับอ่ะช่วงปีใหม่ ที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะหลายคนก็ได้พักผ่อนนะครับ บางคนฉลองอยู่บ้านกับครอบครัวนะครับบางคนไปเที่ยวต่างประเทศ ฮาวิเอเลียตกับวาตารุเอนโดเนี่ยไปเที่ยวบาร์เซโลนานะครับ วาตะมีแฟนบอลจำได้ก็มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ อาลิซงอยู่กับครอบครัวที่อังกฤษ ร้องคาราโอเกะนะครับปาร์ตี้บาร์บีคิวเนี่ยเล่นกับลูกนะ ลูกชายนี่คือหน้าเป็นลูกหมีเลยนะครับถอดแบบพ่อหมีมาเลยเนี่ยว่ามานะ <laughs> น่ารักมากนะครับลุยส์ดิอาสก็ฉลองที่อังกฤษ มีเพื่อนนักเตะโคลัมเบียนะครับก็คือดานิเอลมุนยอสของคริสตัลพาเลสกับเจฟเฟอร์สันเลอร์มานะครับของบอร์นมัธ พาครอบครัวมาร่วมฉลองด้วยกันนะครับ ส่วนพระเจ้าประคุณเทรนต์นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ พาแฟนสาวนางแบบคุณเอสเตลไปเที่ยวเวนิสนะครับดินเนอร์หรูที่เรจิน่าคอนเนอร์สรีสอร์ทนะครับ ร้านอาหารดังนะครับ เรื่องสัญญาจะย้ายไม่ย้ายเนี่ยโอเคปล่อยให้เอเจนต์คุยไปนะครับเทรนต์ไม่สนใจขอเที่ยวกับแฟนดีกว่านะครับโอเค มาพูดถึง ManchesterUnited นะครับ มีความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะ มีรายงานว่ารูเบนอโมริมเนี่ยอยากจะซื้อน้องรัก วิกเตอร์โยเคเรสครับดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในเดือนนี้เลยนะครับมกราคมเลยนะ รอไปซัมเมอร์ไม่ไหวแล้วนะครับนะ มันร้อนยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> เออแมนยูเนี่ยมีงบจำกัด แต่ถ้าปล่อยมาคัสแรชฟอร์ดปล่อยโจชัวเซิร์กซี่ไปเนี่ย ก็อาจจะมีงบนะ มาหมุนซื้อตัวอื่นมาหมุนซื้อโยเคเรสได้นะครับ วิกเตอร์โยเคเรสสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งค่าตัวไว้ประมาณแปดสิบล้านปอนด์ อโมริมเนี่ยเขาอยากได้นักเตะที่ เล่นตามแท็กติก สาม สี่ สาม ได้นะครับ วิกเตอร์โยเคเรสสบายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันมาที่สปอร์ติ้งลิสบอนไงใช่ไหม เล่นกันมาจนคุ้นระบบแล้วนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะ ตัวโยเคเรสเองก็เพิ่งจะให้สัมภาษณ์สื่อสวีเดนบ้านเกิดนะครับเมื่อเดือนที่แล้วว่าเป้าหมายของเขาก็คือ ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคิดเหมือนกันแบบนี้ไม่น่าแคล้วคลาดหรอกนะครับอยู่ที่ว่าจะมาช้ามาเร็วเท่านั้นเองนะครับแต่อโมริมบอก เดือนนี้เลยนะน้องนะนะมาช่วยพี่หน่อยนะ ขณะที่คาเซมิโร่นะได้รับความสนใจจากสองทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับก็คืออัลนาเซอร์กับอัลคัสไซนะ ผีอาจจะยอมขายนะครับ เพื่อหมุนเงินไปซื้อตัวอื่นไง คาเซมิโร่นี่ค่าเหนื่อยแพงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับรับสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์นะ นอกจากคาเซมิโร่แล้วนะครับคริสเตียนเอริกเซนกับ วิกเตอร์ลินเดเลฟก็อยู่ในข่ายอาจจะโดนขายเหมือนกัน แมนยูอยากจะได้แบ็กซ้ายใหม่มาเสริมนะครับเล็งมิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธแล้วก็นูโน่เมนเดสของเปเอสเชไว้นะครับ แต่ถ้าจะซื้อ ต้องขายตัวเก่าก่อนนะครับ ความจริงอยากจะบอกว่ารูเบนอโมริมเนี่ยนะ จะซื้อใครก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาเล่นเข้าระบบหรือเปล่านะครับระบบหลังสามคนนี่แหละนะไม่ใช่เอามาแล้วปรับไม่ได้มันก็เซ็งอีกอ่ะถูกไหม <laughs> ต้องดูดีๆเหมือนกันนะครับ ส่วนทีมชาติไทยวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะลงทำศึกชิงแชมป์อาเซียนนัดชิงชนะเลิศนัดแรก บุกไปเยือนเวียดนามนะครับ โค้ชอิจิเนี่ยบอกว่าบอลไทยกับเวียดนามเจอกันมันก็เหมือนเอลคลาสซิโก้นะครับเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนานะ นัดแรกเราไปเยือนก่อนสถานการณ์คล้ายๆรอบรองที่เจอกับฟิลิปปินส์แต่ว่าคราวนี้โค้ชย้ำว่าทีมไทยต้องการเอาชนะทั้งสองเกมเพื่อคว้าแชมป์นะครับ เวียดนามมีตัวอันตรายก็คือตัวโอนสัญชาตินะครับเหวียนซวนเซินเหวียนซวนเซินคนนี้ ก็คือราฟาเอลซันนี่แหละ <laughs> เขาเป็นคนบราซิลนะครับ แต่ว่ามาเล่นบอลในเวียดนามเกินห้าปีก็เลยได้สัญชาติเวียดนามนะครับจับมาเล่นทีมชาติซะเลยนะ เขาลงเล่นให้เวียดนามในอาเซียนคัพเป็นรายการแรก ยิงไปห้าประตูนะครับนำดาวยิงสูงสุดอยู่ในตอนนี้นะครับ ขณะที่ทีมชาติไทยนะครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้พวกตัวที่เจ็บเนี่ยจะฟิตทันหรือเปล่านะ เกมวันนี้อิชิบอกว่าเอาไปเทียบกับตอนอุ่นเครื่องเมื่อเดือนกันยายนซึ่งทีมไทยบุกชนะเวียดนาม สองหนึ่ง ไม่ได้หรอกนะครับ ตัวมัน ไม่เหมือนกันนะครับเกือบจะเป็นคนละชุดกันนะ ตอนนี้เวียดนามเล่นแน่นอนขึ้นนะครับจะเป็นเกมยากสำหรับทีมไทยแต่โค้ชมั่นใจว่าเรา ดีพอจะเอาชนะได้ ทั้งสองนัดนะครับ ทีมไทยเจอเวียดนามเจ็ดนัดหลังสุดเราไม่เคยแพ้นะครับชนะสามเสมอสี่ คืนนี้รอเชียร์กันนะครับ แข่งสองทุ่มเมืองไทย นะแข่งสองทุ่มเมืองไทยนะครับ โอเคนะครับพรุ่งนี้กลับมาว่ากันนะ ขอให้ทีมไทยสู้ๆและเอาชนะให้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับพรุ่งนี้คุยต่อครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ